พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร 18 8 6 จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรียสูตร 4600 จำนวน 32.33 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร 18 460 จำนวน 17.39 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร 0060 จำนวน 10 กิโลกรัม ผสมกันแล้วได้ไม่ถึง 100 กิโล นอกนั้นคือสารตัวเติม หรือฟิลเลอร์นั่นเอง พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร 18 8 17 จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรียจำนวน 32.33 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร 18 46 0 จำนวน 17.39 กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร 0060 จำนวน 28.33 กิโลกรัม ผสมกันแล้วได้ไม่ถึง 100 กิโลกรัม นอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร 18 8 20 จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรียสูตร 4600 จำนวน 32.33 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร 18 460 จำนวน 17.39 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร 0060 จำนวน 33.33 กิโลกรัม ผสมกันแล้วได้ไม่ถึง 100 กิโลกรัม นอกนั้นคือสารตัวเติม หรือฟิลเลอร์นั่นเอง พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร 18 8 21 จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรียสูตร 4600 จำนวน 32.33 กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร 18 460 จำนวน 17.39 กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร 0060 จำนวน 35 กิโลกรัม ผสมกันแล้วได้ไม่ถึง 100 กิโลกรัม นอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร 18 5 25 จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรียสูตร 4600 จำนวน 34.87 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร 18 460 จำนวน 10.87 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร 0060 จำนวน 41.67 กิโลกรัม ผสมกันแล้วได้ไม่ถึง 100 กิโลกรัม นอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร 19 4 25 จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรียสูตร 4600 จำนวน 37.89 กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร 18 46 0 จำนวน 8.70 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร 0060 จำนวน 41.67 กิโลกรัม ผสมกันแล้วได้ไม่ถึง 100 กิโลกรัม นอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ผสมปุ๋ยสูตร 19 5 11 จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้จะใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากยูเรียสูตร 4600 จำนวน 37.04 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร 18 46 0 จำนวน 10.87 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร 0060 จำนวน 18.33 กิโลกรัม ผสมกันแล้วได้ไม่ถึง 100 กิโลกรัม นอกนั้นคือสารตัวเติม หรือเขาเรียกว่าฟิลเลอร์นั่นเองนะครับ